ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับตรงนี้ เดี๋ยวตีแล้วใช้หญ้านะครับ ก็ใช้เป็นกบยางแก้คัน ตัวนี้ก็เป็นสีเหลืองครับตัวนี้ หมายสวยๆครับ บรรยากาศได้เลย แดดร่มครับ ลองเหยื่อเบาๆครับ ลองเป็นกบยาง ถ้ามันไม่กัดก็เดี๋ยวจะลองเป็นเตะแก้คัน เมื่อกี้ลงมาปุ๊บมีดันน้ำตามมา ก็ไม่กัด เหมือนจะรู้มากครับปลาตรงนี้ ก็เวลาใช้กบยางครับ สำหรับมือใหม่ก็ ให้เรา ตอนเรากอมาเงี้ย ให้ตั้งคันนะครับ ตั้งคันประมาณ 45 องศา เวลาปลากัดเราจะลดคันทันครับ งานเข้าครับฝนตก กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ โดนครับ ก็ส่งเนียนๆนะครับ ได้เรื่อง อยู่ครับตัวนี้ ต้องเดินไปเอาครับ เดี๋ยวหลุด โอ้ปากไม่ค่อยดีครับ อย่าหลุดนะ ได้ตัวครับ ก็นี่ครับ ปลาเขี้ยวๆครับเอาอยู่ ก็เป็นกบยางแก้คันนะครับ แบบมีขาอย่างที่บอกครับคือสำหรับมือใหม่นะครับ คนที่ใช้กบยางแก้คันแบบยังไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ย หรือไม่เป็นเลยอ่ะก็เวลาเราตกนะครับให้ตั้งคันครับ45องศา มือใหม่นะครับก็ ฝากไว้ด้วยเวลาปลากัดให้เราลดคันลง ก็ตั้งคันประมาณนะครับ45ปลากัดก็ลดคันปุ๊บ ต้องจ้องเหยื่อตลอดนะครับเวลาตกปลา ก็บางทีเรายังไม่ชำนาญเนี้ย ถ้าชำนาญแล้วก็ไม่ต้องมองเหยื่อก็ได้ สัมผัสเอา ปลากัดปุ๊บลดคันเลย ได้ตัวแน่ ก็ส่งเนียนๆครับ ให้มันเคลื่อนแบบลงไป นี่ครับ ก็เป็นกบยางแก้คันนะครับโอเคฝากไว้ด้วย ปลาเขี้ยวๆครับใช้งานได้ดีมาก สุดยอดครับผม